สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับสินค้าขายดีอันดับหนึ่งของทางร้านนะครับ แฟชั่นเอวยืดงาน USA นะครับคัดแต่หัวผ้าล้วนๆนะครับ หัวผ้าล้วนๆติดแบรนด์เยอะ ขายง่ายขายดีขายได้ทุกตลาดนะครับ ตลาดเช้าตลาดเย็นตลาดออนไลน์ออฟไลน์ได้หมดนะครับ เป็นสินค้าที่เราคัดมาเรียบร้อยนะครับ คัดมาเรียบร้อย ยิงป้ายให้เรียบร้อยครับยิงป้ายให้เรียบร้อยรีดให้เรียบร้อย สวยงามพร้อมขายทันทีนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะครับ เอวยืดทุกตัวนะครับ เอวยืดทุกตัว สายใหญ่ก็เยอะนะครับสายใหญ่สามสี่สามหกสามแปดสี่สิบนี่เยอะนะครับใครมีลูกค้ากลุ่มตัวใหญ่ๆอยู่จัดได้เลยนะครับนี่เอวประมาณสี่สิบนี่ก็สวย สไตล์อย่างนี้ชายก็ได้หญิงก็ได้นะครับชายได้หญิงได้ เนี่ยติดเรือนเยอะโอ้โหสวย เป็นหัวผ้าเกรด A นะครับเกรด A เลยเนี่ยสวย ชายใส่ได้หญิงใส่ได้นะครับผ้าคอตตอนผ้าลินินผ้าฝ้ายปนๆกันไปนะครับเนี่ยทรงเอวยืดยืด คาโก้ขาจ้ำ สวย สวยทุกตัวสวยทุกตัว สีเปลือกมังคุด เอวยืดทุกตัวนะครับเอวยืดเป็นงานที่ขายง่ายๆครับการจำกัดไซส์มันจะน้อยนะครับการจำกัดไซส์มันน้อย โอ้นี่ผ้าฝ้าย ดูดิโอ้ยสวย ไซส์ใหญ่เอวสี่สิบกว่าฮะ เนี่ยผ้าฝ้าย ไซส์ใหญ่ๆนะครับใครมีกลุ่มลูกค้าตัวใหญ่ๆอยู่จัดได้เลยนะครับ นี่ก็ใหญ่นี่ก็ผ้าลินินโอ้นี่ผ้าลินิน โอ้ยงาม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  กระทรงคาโก้ เท่สีม่วงไซส์ใหญ่ โอ้โหสวยจัดสวยจัด ผ้าฝ้ายผ้าฝ้ายผ้าลินินนี่ก็เอวยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะครับ ทางร้านก็จะคละไซส์คละ สไตล์กัน ให้นะครับผม ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กปนๆกันไปนะครับนี่นี่ก็ทรงคาโก้ ตัวเล็กๆนะเอวยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดก็มีเนี่ยทรงคาโก้ขาจ้ำ สวย นี่เอวยืดขาบานๆนี่ทรงขาบาน โอ้สวยจัด โอ้ตัวนี้ ทรงคาโก้ สวยจัดโอ้นี่มีปักด้วย ปักสวยงามปักสวยงาม นี่ก็ผ้าลินิน <coughs> ผ้าลินินติดมาเยอะนะครับลินินผ้าฝ้ายก็ติดมาเยอะนะครับสวย ทรงคาโก้ด้วย ยืดยืด ขาจ้ำ โอ้โหกระไซใหญ่ เอวสี่สิบนะครับใครมีลูกค้ากลุ่มตัวใหญ่อยู่จัดได้เลยนะครับ เกรดหัวผ้าล้วนๆนะครับขายได้ทุกตลาดนะครับตลาดเช้าตลาดเย็นได้หมดเลยนะครับโอ้โหนี่ก็ผ้าลินิน ผ้าลินิน ผ้าลินินก็ไปทำราคาได้นะครับแยกทำราคาได้เลยสวยจะจัด เอวผูก สีสวยๆ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่เราจะส่งให้ลูกค้านะครับที่เราจะส่งให้ลูกค้า นะลูกค้าก็จะจะได้ประมาณแบบนี้เลยนะครับเนี่ยแบบนี้เลย เป็นแบบแนวแฟชั่นเอวยืดยืดนะครับแนวแฟชั่นเอวยืดยืดตัวเล็กตัวใหญ่เป็นปนกันไปนะครับตัวเล็กตัวใหญ่เป็นปนกันไป สวยจัดสวยจัด โอเคครับตัวอย่างครับประมาณนี้ให้ดูตัวอย่างประมาณสักยี่สิบยี่สิบห้าตัวประมาณนี้นะครับตัวอย่างก็จะแบบประมาณแบบนี้นะครับเป็นแฟชั่นเอวยืดงาน USA นะครับ สินค้ามีพร้อมส่งให้ทั่วประเทศนะครับใครสนใจยังไงก็ทักมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ